คำสอนหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จากหนังสือแก่นแท้แห่งพระกรรมฐาน ท่านสามารถสั่งพิมพ์หนังสือเพื่อแจกเป็นธรรมทานได้ที่สำนักพิมพ์ธนชัยรุ่งเรืองพัฒนา โทร ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ถึง สาม มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง คำปรารภ ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่จะปลุกคนให้ตื่น เสกคนให้เป็นงาน สร้างคนแทนการสร้างวัตถุ ตลอดอายุขัยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จึงมีแต่ให้กับช่วย ด้วยมุ่งหวังให้ญาติโยมมีความสุข เกิดสติปัญญา แก้ไขปัญหาชีวิตได้ หลวงพ่อมักเทศสอนญาติโยมเสมอ วิปัสสนากรรมฐานนั้น ทำให้มันจริงจะเห็นจริง เอาของจริงไปใช้อย่าเอาของปลอมเลย โดยส่วนตัว กระผมได้มีโอกาสสนทนากับอดีตพระอุปถากหลวงพ่อ รวมสิบปีเล่าให้ฟัง ถ้าหลวงพ่อสอนกรรมฐานเอง นอกจากท่านจะทำให้ดูแล้ว ท่านจะตามจี้และสอบถามอย่างละเอียด ใครทำไม่ได้ให้กลับไปทำใหม่ ให้เดินให้ดู ให้กำหนดให้ดู ยืนหนอแบบไหน เดินแบบไหน นั่งแบบไหน ลักษณะท่าทางแบบไหน ต้องให้ถูกต้องเป๊ะๆ ท่านถามมาต้องตอบได้ ตอบไม่ได้ก็จะให้กลับไปทำใหม่ จนกว่าจะเข้าใจ ท่านเมตตามากๆ หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมวิธีปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวของหลวงพ่อจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เสียงเทศน์ของหลวงพ่อ หนังสือกฎแห่งกรรม หนังสือคู่มือการปฏิบัติธรรมของวัดอัมพวัน ไม่มีคำสอนหรือความเห็นอื่นใดเข้ามาปะปน หนังสือจัดพิมพ์ออกแจกจ่ายเป็นธรรมทานครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับความสนใจอย่างแพร่หลาย เมื่อหลวงพ่อละสังขาร กระผมและน้องๆทีมงาน จึงปรารถนาให้แก่นคำสอนในหนังสือเล่มนี้ เป็นเหมือนตัวแทนหลวงพ่อ เป็นคู่มือการปฏิบัติไว้อ่านทบทวน ตรวจสอบ จึงได้ปรับปรุงโดยนำภาพหลวงพ่อสอนกรรมฐานในอิริยาบถต่างๆ เข้ามาประกอบ แต่ยังคงเนื้อหาเดิมไว้ทุกประการ ขอขอบคุณคุณนรินทร์ จริโมภาส และกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมขวนขวายช่วยให้หนังสือเล่มนี้ จัดพิมพ์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยความปรารถนาดี ประมวล วิทยบำรุงกุล สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ